เมื่อเกิดคดีฆาตกรรมที่น่าสงสัยที่อาจจะมีผู้ต้องหาเป็นภรรยาของผู้ตาย เมื่อหลักฐานที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอที่จะบอกได้ว่าเธอผู้นี้นั้นได้เป็นคนฆ่าสามีของตัวเอง เธอเนี่ยจึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งที่ตำรวจต้องคอยจับตามอง และเมื่อตำรวจนายหนึ่งจะต้องคอยสอดส่องพฤติกรรมที่น่าสงสัยของเธอ นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยเริ่มหลงรักเธอแบบไม่ทันตั้งตัว คดีที่เกิดขึ้นใครกันเป็นผู้ร้าย และความรักของพวกเขาทั้งสองคนจะไปลงเอยเช่นไร มาพบกับ Decision to Leave ฆาตกรรมรักหลังเขา Decision to Leave ฆาตกรรมรักหลังเขาเนี่ยเป็นหนังแนวโรแมนติกดราม่าอาชญากรรม ที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนายตำรวจเจ้าหน้าที่สืบสวนฝีมือดี ที่ทำหน้าที่ของตำรวจได้อย่างเต็มที่มาโดยตลอด แต่แล้วเนี่ยก็มีเหตุการณ์มีนักปีนเขาวัยเกษียณได้เสียชีวิตลง ขณะปีนเขา โดยที่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันดูผิดธรรมชาติ และไม่น่าจะทำให้ชายผู้นี้ตกมาเสียชีวิตได้ มันเหมือนมีคนจงใจผลักชายผู้นี้ลงมา แต่นั่นก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานหนึ่งของตำรวจ นั่นจึงทำให้เขาเนี่ยจะต้องสืบเรื่องราวจากคนใกล้ตัวอย่างภรรยาของชายผู้นี้ที่เสียชีวิตลง หญิงสาวผู้นี้นั้นเนี่ยที่เป็นภรรยาของชายผู้ตายเนี่ยยังสาวจนเหมือนรุ่นลูก และท่าทีของเธอนั้นเนี่ยมันก็มีลักษณะที่ชวนสงสัย จึงทำให้ตำรวจเนี่ยต้องคอยสอดส่องพฤติกรรมของหญิงสาวผู้นี้อย่างใกล้ชิด การพูดคุยมันทำให้พวกเขาได้รู้จักกันมากขึ้น การใกล้ชิด การสอดส่องดูพฤติกรรมก็ทำให้พวกเขาได้เหมือนใกล้กันมากขึ้น และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความรักของพวกเขาทั้งสองคน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อยากให้คุณได้ไปลองดู ความลึกลับของเรื่องนี้ การหาฆาตกรของเรื่องนี้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยดูเรื่องนี้จบ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราดูจนจบได้ นั่นก็คือนักแสดง ตัวนักแสดงของเรื่องนี้เนี่ยมีเสน่ห์และก็น่าดึงดูดเป็นอย่างมาก มันทำให้เราเนี่ยลืมเรื่องศีลธรรมที่ตัวพระเอกนั้นจะต้องรักครอบครัว มันทำให้เราลืมไปเลยว่า เธอนั้นเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยที่มีโอกาสเป็นผู้ต้องหา บอกเลยว่าเขาเนี่ยแค้นนักแสดงออกมาได้ดีมากๆ เรื่องนี้เนี่ยดำเนินเรื่องได้น่าติดตาม กระชับและก็ไวอยู่พอสมควร มีเนื้อหาที่ไม่ยืดเยื้อและก็เข้าประเด็นอย่างต่อเนื่อง จนเราเนี่ยดูรุยยาวๆตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนน่ะ เราจบประมาณตีสองก็คือพรุ่งนี้ทำงานเราก็ยังลุยต่อ เป็นอีกหนึ่งเรื่องตอนที่เข้าโรงเนี่ยเราเห็นคนบอกว่าดีมาก แต่ก็ไม่ได้ไปดูที่โรง แต่ตอนนี้เนี่ยหนังเรื่องนี้เข้า Netflix แล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราเนี่ยจะต้องจัด เอาจริงๆนะดูจบแล้วเนี่ยมันก็ยังรู้สึกมึนๆงงๆกับอะไรหลายๆอย่าง แบบเราหาอ่านจาก Google เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมี และนั่นเนี่ยมันก็ทำให้ส่วนตัวเราเนี่ยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ยเราว่าเราอาจจะไม่ทำนะ แต่พอดูแล้วก็รู้สึกว่าสงสัยกับบางจุดบางเหตุการณ์ แล้วเราเนี่ยก็อยากได้เพื่อนที่มาถกมาคุยกัน เราเนี่ยจึงทำคลิปนี้ขึ้นมา เราเนี่ยจึงอยากจะรวบรวมคนที่ดูเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยมาคุยกันในใต้คลิปนี้ มาแสดงความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่าง หรือจุดที่น่าสนใจของเรื่องนี้ในใต้คลิปนี้ได้เลย ซึ่งถ้าหากใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดู ไปดูกันมาก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังคลิปนี้ต่อกัน จริงๆแล้วเนี่ยการจบของเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการจบที่สวยงามที่สุดแล้วนะ เพราะว่าจะให้พวกเขาเนี่ยมาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ได้ หัวใจพระเอกมันได้พังทลายลง หลังรู้ความจริงว่าหญิงสาวที่เขารักนั้น คือฆาตกรที่เขาปิดตาข้างเดียวในการสืบสวน และเขาเนี่ยก็ให้นางเอกเนี่ยไปฝังโทรศัพท์เครื่องนั้นซะ ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแยกย้ายกันไปเติบโต คือสองคนนี้เนี่ยถามว่ามันรักกันไหมเราว่ามันรักกันนั่นแหละแบบโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันโรแมนติกมาก ขนาดบางซีนเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่เหมือนเขาเนี่ยหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องเนี่ยเราว่าการตัดต่อของเขาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยคนดูมันมึนๆงงๆอ่ะ ในช่วงของเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆ มันดูข้ามๆไปๆมาๆจนเราบางทีเราก็งงว่าแบบเฮ้ยตอนนี้มันเป็นตอนเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังวะ คือมันอาจจะเป็นการตั้งใจของเขาที่ทำให้เราเนี่ยแบบจับต้นจนปลายแบบ skip ไปอย่างเงี้ยให้เราแบบให้เรามาคิดต่อกันเอาเองว่าแบบช่วงนี้มันคือช่วงไหนของไทม์ไลน์แต่จริงๆอ่ะพอถ้าดูจบแล้วจริงๆมันก็คงจะเป็นการไล่ไทม์ไลน์ปกตินั่นแหละแต่ตอนที่เราดูอ่ะเราคิดว่าบางซีนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นคือนี่คิดเยอะ มันเลยทำให้ระหว่างดูเนี่ยเรารู้สึกมึนๆงงๆกับช่วงไทม์ไลน์แต่พอดูจบแล้วเนี่ยก็เข้าใจเลยว่าหนังเนี่ยมันก็ไล่ตาม step ไทม์ไลน์ไปปกตินั่นแหละ ในระหว่างที่เราดูนั้นเนี่ยคดีฆาตกรรมแรกที่เกี่ยวกับการปีนเขานั้นเนี่ยตอนที่ตัวหนังเริ่มเฉลยว่ามันเป็นนางเอกที่จัดฉากทุกอย่างนะตรงนี้บอกตามตรงเลยนะว่าเราไม่ได้รู้สึกหักมุมขนาดนั้นเพราะตัวเราเองเนี่ยคิดแล้วว่าการที่เนื้อเรื่องดำเนินมาขนาดนี้มันต้องเป็นนางเอกแล้วแหละที่เป็นฆาตกรมันถึงจะสมเหตุสมผลแต่ประเด็นเลยคือตอนที่มันเฉลยนั้นเนี่ยหนังเล่นไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นถ้าเป็นหนังปกติทั่วไปเนี่ยเราอาจจะมาถึงจุดจบแล้วแต่สำหรับหนังเรื่องนี้นั้นเขาดำเนินเรื่องไปต่อพอหนังเนี่ยมันเล่าเรื่องไปต่อเนี่ยกลายเป็นว่า part หลังเนี่ยเราเริ่มสนุกมากยิ่งขึ้นและมันก็น่าติดตามเป็นอย่างมากว่าหนังเนี่ยจะเดินเรื่องแล้วก็เล่าเรื่องไปยังไงต่อพอช่วง part แรกเนี่ยเราได้เห็นความรักที่ผลิบานแต่หลังจากความจริงที่มันปรากฏแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงตรงนี้มันน่าดูอย่างมากๆเลยแต่ก็กลายเป็นว่ากูงงตึ๊บไปหมดเลยหลังจากนั้นงงว่าฉากที่พระเอกขึ้นไปภูเขาและหิมะตกและทิ้งเถ้ากระดูกเนี่ยซีนนี้เนี่ยมันทำมาเพื่ออะไรแต่พอมานั่งคิดๆแล้วเนี่ยเราเดานะว่ามันอาจจะทำมาขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าตัวพระเอกนั้นเนี่ยก็ยัง move on จากตัวนางเอกไม่ได้ก็ยังรักนางเอกอยู่แบบยอมไป โปรยกระดูกเถ้ากระดูกแล้วแบบลุ้นว่าแบบนางเอกจะผลักไหมซึ่งถ้านางเอกผลักเขาก็ยอมที่จะให้นางเอกผลักอ่ะคือรู้สึกว่าพระเอกมันรักนางเอกจริงๆอ่ะมันยังไม่ได้หมดรักนะไม่รู้ว่าซีนนี้เขาใส่มาเพื่ออะไรถ้าเกิดใครดูแล้วเนี่ยรู้สึกคิดเห็นยังไงกับซีนนี้ก็มาคอมเมนต์ได้ แต่ที่น่าสงสัยเลยนะที่เราสงสัยและเรารู้สึกว่าเราหาคำตอบไม่ได้เลยนั่นก็คือพอพระเอกกลับมาจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยแล้วก็กลับไปหาภรรยาของตัวเองเนี่ยก็เห็นภรรยาเนี่ยกำลังไปอยู่กับคนอื่นกำลังหิ้วข้าวของแล้วก็หิ้วเต่าตัวนั้นที่พระเอกมันไปจับมาเนี่ยแล้วไอ้ภรรยาเนี่ยจะเอาไปด้วยแล้วก็ภรรยาจะไปอยู่กับคนอื่นซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าภรรยานั้นเนี่ยไปกับใครและสิ่งที่สำคัญเลยที่เราสงสัยมากๆคือตัวพระเอกเนี่ยถามภรรยาว่าที่นี่หิมะตกเหรอทำไมเนี่ยเขาถึงเลือกถามคำถามเช่นนี้และสถานสองสถานที่นี้เนี่ยมันใกล้กันมากเลยเหรอพระเอกถึงได้สงสัยว่าที่นี่ทำไมหิมะไม่ตกตรงนี้เนี่ยใครตีความออกได้ว่าหิมะเนี่ยมันตกหรือไม่ตกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่เขากำลังสื่ออะไรบางอย่างตรงนี้เนี่ยมาคอมเมนต์บอกเราทีส่วนตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยก็ตามชื่อเรื่องเลยนางเอกเนี่ยเลือกที่จะตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างและตายไปพร้อมกับโทรศัพท์เครื่องนั้นที่มีหลักฐาน ให้มันตายไปพร้อมกับเธอนั่นแหละให้พระเอกนั้นเนี่ยได้จดจำเธอไปตลอดกาลเพราะจากนิสัยของพระเอกแล้วเขานั้นเนี่ยจะตามหาความจริงให้ได้ซึ่งการตายของนางเอกนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยากมากที่พระเอกเนี่ยจะได้รู้ความจริงมันยากมากที่คนจะไปขุดหลุมว่าตรงนี้มันมีคนหรือว่าขุดหลุมหาของคือมันเหมือนเป็นน้ำมันลดแล้วน้ำมันก็ขึ้นน่ะมันคงไม่มีใครไปขุดทรายตรงนั้นหรอกก็เท่ากับว่าพระเอกเนี่ยจะต้องอยู่กับนางเอกไปตลอดกาลจังหวะที่นางเอกคิดฆ่าตัวตายเนี่ยและมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเธอมันก็คงจะเป็นฉากตอนที่พระเอกนั้นเนี่ยยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยบอกรักนางเอกตอนไหนมันเหมือนว่าพระเอกไม่ได้ใส่ใจเธอขนาดนั้นทั้งที่ตอนแรกที่นางเอกเริ่มจะหลงรักพระเอกอ่ะมันคือการที่พระเอกแม่งใส่ใจดูแลแต่จริงๆแล้วคือใส่ใจดูแลในที่นี้คือดูแลแบบตามภาษาตำรวจดูผู้ต้องสงสัยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำให้ความรักของเธอนั้นอ่ะมันแบบเฮ้ยพระเอกมันแบบดูแลดูสนใจแล้วอะแต่ขนาดวันเนี้ยแค่พูดคำว่ารักเนี่ยเขายังจำไม่ได้เลยว่าเขาเคยพูดเอาไว้ นางเอกแม่งก็เลยคิดว่าได้งั้นกูจะทำให้มึงเนี่ยจำกูไปตลอดชีวิตมันก็เลยเป็นการตัดสินใจแบบนี้ part โรแมนติกของเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้อย่างสวยงามมากจังหวะการตัดต่อมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความเย้ายวนความเสน่หามันมีแรงดึงดูดอยู่ระหว่างพระนางทั้งสองคนมันไม่มีฉากเซ็กให้เราได้เห็นแต่มันโคตรจะเย้ายวนทางอารมณ์เลยที่ได้ดู ยิ่งการเล่าเรื่องของเขาในช่วงต้นๆของเรื่องพระนางอะมันอยู่ไกลกันนะ แต่ตัวหนังเนี่ยมันเล่าออกมาแล้วก็ตัดต่อออกมาเหมือนพระเอกเนี่ยคอยมองนางเอกอยู่ใกล้เหมือนหายใจรดต้นคอ แบบลมหายใจเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกัน มันเป็นความโรแมนติกที่รู้สึกได้ถึงความเย้ายวนทางเพศอะแต่มันไม่มีฉากเซ็กเลยนะ คือที่ดูมาเนี่ยมันไม่มีฉากเซ็กแบบปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอะไร แต่มันรู้สึกได้ถึงความเย้ายวนทางเพศอะซึ่งมันทำออกมาได้ดีอย่างมากๆ ตรงนี้เนี่ยขอชื่นชม ส่วนถ้าหากใครเนี่ยที่เพิ่งดูเรื่องนี้เหมือนกับเราคิดเห็นอย่างไรกับฉากไหนบ้าง มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะ เผื่อจะได้มีกูรูผู้รู้มาเป็นผู้วิเคราะห์เก่งๆมาช่วยตอบเราได้ ส่วนเรานั้นเนี่ยก็เดาแบบมั่วๆซั่วๆนะ ใครแบบรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เรามั่วเราเดามาหรือแบบไอ้เหี้ยมันดูมันไม่ใช่ มาคอมเมนต์มาพูดคุยความรู้สึกกันใต้คลิปนี้ได้ ก็ถ้าหากวันนี้เนี่ยใครเนี่ยที่ชอบที่เราเนี่ยมารีวิวหนังและซีรีส์ก็เชิญกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย